คุณนายเพ็ญประชดลูกชายในขณะที่คนอื่นๆมองอย่างนึกขำปนสงสาร ด็อกเตอร์วิศรุตต้องกินแห้วแทนข้าวไปอีกนาน วศินผู้เป็นหลานชายได้เอ่ยปากแซว พี่ไม่อยากเห็น รุดเป็นแบบนี้เลย มารดาของวศินพูดเสริม เอาน่าทุกคนมาแล้วไปแล้วอย่าซ้ำเติมกัน ผมเข็ดแล้ว ผมสาปส่งแล้วจะไม่รักใครอีกเลยคุณแม่ พี่พัด ต่อไปนี้ ไม่มีการเมาแล้วขับหรืออกหักแล้วเมาอีกแล้ว เลิกแคะคุยเรื่องนี้กันสักที อุษาไหนว่ามีจดหมายถึงพี่จากคนเดิมตั้งหลายฉบับ ไปหยิบมาให้อ่านหน่อยสิ ในอาทิตย์ต่อมาที่บ้านคุณนายเพ็ญ แกทำเกินไป ข้ามหน้าแม่ เห็นแม่เป็นหัวหลักหัวตอ พาเมียเข้าบ้านไม่บอกแม่สักคำ คุณนายเพ็ญระเบิดอารมณ์ใส่ลูกชายหลังจากหายตะลึงทำให้วิศรุตออนและยายตกใจ สวยดีนี่เรา ไงฮะพี่อุษา โล่งอกไหมล่ะ วศินหันไปถามอุษา วิศรุตหันกลับไปจ้องหน้าหลานชายตาเขียว แล้วจะเลี้ยงดูกันแบบไหนคะ อุษาถามขึ้นมา แบบไหนก็ได้ ขอให้เป็นแบบที่ดีที่สุด เป็นใช้ได้ เลิกวิพากษ์วิจารณ์กันสักที อุษา พาไปที่ห้องได้แล้ว แล้วฉันจะขยับขยายให้ทีหลัง มีปัญหามากนัก ก็จะซื้อคอนโดหรูให้อยู่ใจกลางเมืองซะเลย วิศรุตพูดจบ อุษารับคำไปจัดการเรื่องห้องพักให้อรณี โดยที่เธอกั้นน้ำตาพยายามไม่ให้ไหลออกมา อยู่ที่นี่ไปก่อนนะ แล้วฉันจะจัดการขยับขยายให้ทีหลัง วิศรุต บอกเมื่อมาถึงห้องของอุษา ค่ะ อุษารับคำ วศินมองตามอรณีแล้วยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ คืนต่อมาอุษารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตกใจมากเมื่อไม่เห็นอรณี รีบออกตามหา เธอเดินตามหาเข้ามาในสวนจึงเจอกับวศิน หาอะไรฮะ คุณ วศินนั่นแหละ ออกมาหาอะไรคะ วศินดึงแขนอุษาหลบแล้วชี้ให้ดู ผมก็อ๋อนั่นใช่ไหมฮะที่พี่อุษาหาอยู่ เธอมองตามที่วศินชี้ให้ดูถึงกับอึ้งเมื่อเห็นอรณีนั่งอยู่กับวิศรุต เขานั่งโอบอรณีชี้ให้ดูดาวบนท้องฟ้า ตอนเป็นเด็กอาชอบมานั่งดูดาวและนับดาวบนท้องฟ้า แต่ไม่เคยนับหมดสักทีออนล่ะชอบดูดาวไหม เออ ชอบค่ะ วันหลังอาจะซื้อกล้องดูดาวมาให้นะ อย่าเลยค่ะ มันไม่จำเป็นเท่าที่คุณอาให้ออนมานี่ก็มากเกินไปแล้ว ไม่มีอะไรมากเกินไปสำหรับออน อามีความสุขในการให้ออน แต่การเป็นผู้รับฝ่ายเดียวโดยไม่มีโอกาสตอบแทน มันก็เป็นความทุกข์ของออนนะคะ ออนอยากตอบแทนคุณอา แต่ยังทำไม่ได้ แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะตอบแทนพระคุณคุณอาให้ถึงที่สุด ถ้ามีโอกาสค่ะ ฟังแล้วชื่นใจจริงๆ ขอบใจนะออน ทำไมต้องขอบใจออนคะ เพราะการมีออนไว้ให้อาโอบอุ้มดูแล มันคือความภาคภูมิใจของอานะ ออนมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของอามานานแสนนาน แล้วจะไม่ให้อาขอบใจออนได้ยังไง อรณีฟังแล้วงงๆ ภาพที่เห็นทำให้วศินกับอุษาต้องแอบถอนหายใจออกมา แล้วก็ตัดสินใจพูดเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกตัวเอง โล่งอกที่แท้น้องออนก็มาอยู่กับคุณรุต โล่งอกหรืออึดอัดกันแน่ฮะพี่อุษา วศินบอกอย่างรู้ทัน ทำไมพี่ต้องอึดอัดด้วย ก็ดูนะรุตเขาทำสิ พะเนาพนอออนจนออกนอกหน้า พี่อุษาไม่หมั่นไส้ออนบ้างเหรอฮะ พูดอะไรกันคะ ทำไมพี่ต้องหมั่นไส้น้องออน พี่ไม่มีสิทธิ์หมั่นไส้ใครทั้งนั้น พี่อุษาตัดสิทธิ์ของตัวเองทิ้งไปต่างหาก ทำไมพี่อุษาต้องทำอย่างนั้น พี่ทนได้ยังไงที่ทุกคนตั้งแต่คุณยาย คุณแม่ นรุต เรียกร้องเอาโน่นนี่จากพี่อุษาโดยที่ไม่เคยมีใครคิดบ้าง ว่าพี่อยากเรียกร้องอะไรจากทุกคนบ้าง เอาเปรียบกันชะมัด อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ พี่ไม่เคยเดือดร้อนที่ต้องทำในสิ่งที่ทุกคนเรียกร้อง แม้กระทั่งใครสักคนที่พี่อุษารักทำดีกับผู้หญิงอื่นต่อหน้าต่อตา มันก็ต้องบาดหัวใจกันบ้างแหละฮะ คุณศิลป์อย่าพูดเรื่องนี้กับพี่ พี่ไม่ต้องการฟัง ผมพูดเพราะผมห่วงใยพี่ เกิดมาจำความได้ก็เห็นพี่ คอยดูแลจัดการโน่นนี่ให้ ผมรักพี่อุษาเหมือนพี่ของผม ผมอยากเห็นพี่มีความสุขสมหวังในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเขาบ้าง พี่ทั้งสวยทั้งดีทั้งเก่ง ไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าคนอื่นเลย ยอมรับคุณค่าตัวเองบ้างสิฮะ อย่าเอาแต่เชิดชูคุณค่าของคนอื่นฝ่ายเดียว สู้ฮะพี่อุษา พี่ไม่สู้อะไรทั้งนั้น พี่ยอมรับในสิ่งที่พี่ต้องเป็น โดยไม่มีข้อแม้ คุณสินนั่นแหละ ยังไม่บอกพี่เลยว่าออกมาทำอะไรค่ำๆมืดๆในเขตบ้านคุณยาย ระวังนะคะ ผมไม่กลัวหรอกฮะ พี่อุษากำลังเตือนผมทางอ้อมใช่ไหม เลิกห้ามผมซะ ไม่มีวันหรอกฮะที่ผมจะมานั่งน้ำตาตกในเหมือนพี่ นั่งมองคนอื่นขยี้หัวใจตัวเองแล้วไม่สู้ วศินเดินจากไปหลังจากพูดจบ โดยไม่รู้ว่าอีกมุมหนึ่งในสวน วิสรุตได้ยินเรื่องทั้งหมดที่ทั้งสองคุยกัน วศินไม่พอใจที่วิสรุตบังคับ ออนจึงต่อว่าอย่างรุนแรงจนถึงขั้นทะเลาะและชกต่อยกันในวันต่อมา มารดาของวศินรีบเข้ามารายงานคุณนายเพ็ญเพื่อให้ออกไปช่วยห้ามคนทั้งสองที่กำลัง ลงไม้ลงมือกันอยู่ หยุดนะ สายเลือดเดียวกันแท้ๆลุกขึ้นมาฆ่ากัน เพราะผู้หญิงคนเดียวน่าละอายจริงๆ คุณนายเพ็ญต่อว่า ผมไม่ได้ก่อ คนก่อนนะยืนอยู่นั่น ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัด ยิ่งมาเจอคน ต่อมความอดทนต่ำกว่ามนุษย์ปกติ เอะอะก็ด่ากราด เห็นคนอื่นไม่ใช่คน ไม่พอใจอะไรลงไม้ลงมือใครจะทนได้ ทำกับใครก็ทำไป แต่คนอย่างวศินขอบอกว่าไม่มีกลัว ไอ้ศิลแกอย่ามาก้าวร้าวฉันนะ ที่ตัวเองก้าวร้าวคนอื่นทำได้ แต่โดนเขาบ้างทำโวยวายผู้ใหญ่อะไรไม่ได้เรื่อง ปากเสียไอเด็กเมื่อวันซืน คุณนายเพ็ญน้ำตาคลอ เพราะนั่นก็ลูกนี่ก็หลาน สายตาของคุณนาย มาหยุดอยู่ที่อรณีที่เอาแต่ยืนร้องไห้ มารดาของวศินได้แอบโทรติดต่อ นันทิยา แฟนเก่าของวิสรุตให้เข้ามาที่บ้าน ฉันอยากรู้ว่าคุณรุตคิดยังไงกับเด็ก เอ้ย น้องออน นันทิยาอย่างเชิงถามอุษาเมื่อแวะมาที่บ้าน คงต้องไปถามคุณรุตเองค่ะ เขาให้เธอดูแลเด็ก เธอควรรู้ดีและมองออกว่าเขาคิดยังไงกับเด็ก และเด็กนั่นน่ะคิดยังไงกับเขา ฉันดูแลความเป็นอยู่และดูแลตามคำสั่ง แต่ไม่มีใครสั่งให้ฉันดูแลว่าใครคิดยังไงกับใคร คุณสงสัยอะไรเหรอคะ อุษาตอบกลับนิ่มๆ สงสัยว่าไม่ได้เสื่องซึมอย่างที่ฉันเห็นเวลาอยู่ต่อหน้ารุธหรือต่อหน้าคุณแม่ ฉันมองออกนะว่าเธอคิดอะไรอยู่ อย่าหวังให้มันสูง หรือพอรู้ตัวว่าเอื้อมไม่ถึงก็เลยหาคนอื่นมาแทน เพื่อกีดกันความรักของรุจ ความรักของคุณรุจเหรอคะ อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวไปหน่อย คืนนั้นที่รุจเมาจนขับรถไปจอดทิ้งที่ไฟแดง เธอก็เจ๋นไปรับแสดงตัวเหมือนเป็นเจ้าของ ฉันจำเธอได้ ถามจริงๆ เธออยู่ในฐานะอะไรกันแน่อุษา อุษาไม่ตอบเธอเดินหลบไป นันทิยามองตามอย่างไม่พอใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นและรุมเร้าเข้ามาทำให้อรณีล้มป่วย วศินเองก็รู้สึกผิด รวมทั้งวิสรุตก็รู้สึกไม่ดีเช่นกัน เขาเป็นอะไรหนักมากไหมฮะ วศินถามอุษา คุณศิลป์กับคุณรุตเป็นโรคหวาดระแวงพอกัน ความหวาดระแวงทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกัน มองน้องออนในแง่ลบแง่ร้าย มันเป็นยาพิษที่กัดกินหัวใจ สึกกร่อนอย่างไม่มีอะไรเทียบเท่า เหมือนกับที่น้องออนกำลังโดนอยู่ทุกวันนี้ พี่อุษากำลังจะบอกผมว่าผมหวาดระแวงไปเองเรื่องน้ารุจใช่ไหมครับ ผมจะไปคุยกับเขาบอกเขาว่าผมเข้าใจผิด ผมจะไปสารภาพผิดกับเขาฮะ พี่อุษา วันต่อมาเมื่อด็อกเตอร์วิสรุตรู้ว่าทุกคนในบ้านกำลังเข้าใจอรณีผิด เขาจึงเรียกทุกคนมาคุย ให้เข้าใจในฐานะที่แท้จริงของอรณีกับแม่เอิบที่เขารับมาอุปการะไว้ อรณีเขาเป็นลูกสาวเพื่อนผม พ่อเขาเพิ่งเสียไปไม่ถึงเดือน ผมเลยรับอุปการะเขา ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอกรวมทั้งอุษาด้วย วิสรุตจึงเล่าถึงเรื่องข้อความในจดหมายที่พ่อของอรณีได้ฝากไว้ก่อนตาย รุจเพื่อนรัก นายอาจมาสายเกินไป เราไม่มีใครในโลกที่ดีที่สุดและมีน้ำใจกับเราตลอดมาเท่านาย เราจึงอยากขอน้ำใจจากนายมาช่วยเช็ดน้ำตาให้หนูออน หรืออรณีลูกสาวของเรา เราขอยกดวงใจของเราให้นาย จะเลี้ยงดูหนูออนในฐานะคนใช้ หรืออะไรก็ตามแต่เรายินดีทั้งนั้น ขอเพียงหนูออนมีคนที่ดี ดูแลเราก็พอใจแล้ว อ้น ฉันขอบใจมากที่ยกดวงใจของแกให้ฉัน ฉันจะดูแลดวงใจของแกให้ดีที่สุด วิสรุตพึมพำต่อหลังจากอ่านจดหมายจบแล้ว พ่ออ้นบอกอะไรคุณคะ อรณีถามขึ้นอย่างสงสัย พ่ออ้นยกหนูให้ฉันดูแล พ่อยกหนูให้คุณดูแล จ้ะ ฉันจะพาหนูไปอยู่กรุงเทพ และพาแม่เอิบไปด้วย หลังจากวันนั้น ออนจะไปเป็นคนรับใช้ของคุณ ออนจะตั้งใจทำงานค่ะ ฉันไม่เอาหนูไปเป็นคนรับใช้ แต่ฉันจะส่งเสียให้หนูเรียนหนังสือ จริงหรอคะ จริงสิ อรณีทรุดตัวลงกราบแทบเท้าวิสรุตโดยไม่สนใจว่าตรงนั้นคือพื้นดิน ออนกราบขอบพระคุณค่ะ เมื่อทุกคนรับรู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดแล้ว ต่างก็สบายใจขึ้น ส่วนวิสรุตเขาได้มาทบทวนความรู้สึกของตัวเองอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะมีใจชอบพออรณีอยู่บ้าง แต่มาคิดถึงความเป็นจริงและความเป็นไปได้ในสังคม หลังจากวันที่เขาได้ยินว่าศิลป์กับอุษาคุยกันในสวน เขาก็พอรู้อยู่บ้างว่าอุษามีใจให้เขา แม้จะเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่แม่เขาอุปการะมา อุษาตอบแทนด้วยการดูแลรับใช้ทุกคนเป็นอย่างดี เขาเองมีตำแหน่งการงานในสังคม จึงไม่อยากเป็นสมภารกินไก่วัด จึงมองหาแต่ผู้หญิงอื่นที่คู่ควรกับเขา แต่เขาก็ถูกทิ้งทุกที พอคิดจะเริ่มมีใจกับอรณี แต่เธอก็คือเด็กในปกครอง วิสรุตขุ่นคิด ชีวิตเขาคงหารักแท้จากใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากอุษา เขาจึงควรยอมรับเรื่องนี้ เพราะตลอดเวลาเขาก็มีความสุขที่อุษาดูแลรับใช้เขามา เขาคงรักเธอมานานแล้ว แต่ไม่กล้าเปิดใจรับ เพราะฐานะทางสังคม ส่วนอรณีก็เหมาะสมที่จะเป็นคนรักของวศินมากกว่าตัวเขา เมื่อมีโอกาสเขาจึงเข้าไปคุยกับอุษา อุษา พี่ขอคุยด้วยสิ ค่ะ พี่พูดตรงๆเลยนะ แต่งงานกับพี่ แล้วเราจะสร้างครอบครัวของเรา เธอรังเกียจผู้ชายที่ไม่เข้าใจความรักอย่างพี่หรือเปล่า พี่ไม่เอาไหนเรื่องการดูแลคนรัก หลายคนต่างก็ทิ้งพี่ไปหมด เธอรังเกียจพี่หรือเปล่า เปล่านี่คะ ก็แสดงว่าตกลงนะ ค่ะ วิสรุตดึงตัวของอุษาเข้ามากอดแนบอก อุษาซบแก้มกับอกของวิสรุตด้วยความรัก เธอมีใจรักเขามานานแสนนาน วันนี้เธอได้สมหวังกับสิ่งที่เธอเฝ้ารอ เธอจะดูแลเขาให้ดีที่สุด